ฮอดแล้วสะพานห้วยตอง แวะชมสะพานห้วยตองสักหน่อยหนึ่ง มาดู อ๋อโถ ลึกคักแท้วะ สร้างได้จั่งใดวะ สะพานข้ามสองแผ่นดิน ภาคสองภาค อีสาน ภาคเหนือ ป๊าด อลังการงานสร้างมากครับ ถ้ามันตื่นขึ้น ถ้าเสร็จเสาสะพานนี่มันเฮ็ดได้ บ่น้อยตั่วเนี่ย ถ้าเป็นตึกมันจักชั้นวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตึกห้าชั้นน่ะ หกชั้นน่ะเอ้า ถ้าเป็นตึกอะ ความสูงมันน่ะ สิบแปด ยี่สิบเมตรไป ป๊าดโถ ความยาวมันยี่ ความสูง ลึกยี่สิบเมตรครับโดยประมาณ สะพานห้วยตอง เดี๋ยว อ่านเบิ่งก่อน อ่านเบิ่งก่อน เดี๋ยวอ่านเบิ่งก่อน อ๋อ กิโลละ กิโลละแสน ค่าก่อสร้างสิบเจ็ดล้าน เฉลี่ยกิโลละหนึ่งแสนบาท ป๊าดโถ ความยาวสิบแปดเมตร สะพาน ตอม่อครับ ต้นสูงห้าเมตร ของสะพาน เอ่อ ความรัศมี ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลย สุดยอด โอ้โห